นี่คือบ้านไม้ที่ถูกลืมที่กลายเป็นที่อยู่อาศัยของตุ๊กตาหลอนที่ถูกผีฆาตกรเข้าสิงพวกเราถูกว่าจ้างมาที่นั่นเพื่อที่จะนำตุ๊กตาต้องสาปออกมาก่อนที่พวกมันจะฆ่าใครไปมากกว่านี้
โอ
นี่พวกนายก็จริงจังหน่อยได้ไหมจริงจังหน่อย
้ จริงจัง
อ้าวผ่อน
แล้วฉันพวกเราไม่จริงจังตรงไหนอะเราก็แค่
อยู่ ฮึบฮึบ
โอ้โหนี่แหละ
ฮึบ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 
เออ
โคตรไม่จริงจังเลย
ฮึบฮึบ
ฮึบ
ถ้าจะถ้าจะโยก twerk กันขนาดนี้แล้วก็โอ
ฮึบฮึบ้
ยพวกนายรู้ไหมว่าด้านในบ้านไม้หลังนั้นเนี่ยมันมีคนเคยตายเป็นสิบสิบคนเลยนะบริษัทเราเนี่ยเอาคนเข้าไปกวาดล้างแต่ไม่มีใครรอดกลับมาเลยสักคนแล้วนะ
เป็นไงครับ โอ้ย
น่ากลัวน่ากลัวกลัวสั่นอ้ากลัวกลัวกลัว
จุ๊บแจงขาขาเป็นไรขาเป็นไร จุ๊บแจงขากลับหน้ากลับหลังหมดแล้ว
เฮ้ย
กลัวกลัวจนฝาปิด
เจ๋งน่ากลัวกว่า
เฮ้ย
เลยอะ
ตุ๊กตา
เอาจริงนะฉันฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะถูกผีสิงแล้วล่ะ
ใช่แจงน่ากลัว
เออ
เอาล่ะทุกคนตุ๊กตาเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน
กว่า
อา
ถูกทิ้งไว้ข้างใต้บ้านและพวกเราจะต้องคลานไปเอาแต่ระวังด้วยนะว่าที่นั่นมีตุ๊กตาหลอนซ่อนอยู่ถ้า
ครับผม
อา
พร้อมแล้วเตรียมไฟฉายให้พร้อมและไปลุยกันเล
ไปเล
ย
ย่
ย
ว้าย
า
อย่าตีฉัน
โอ้ย
เอสเอาล่ะหน้าที่ของพวกเราคือเก็บตุ๊กตาว้าวเข้ามาในบ้านแล้วเฮ้ยทุกคนดูรูปภาพนี้ดิ
อุ๊ย มาแล้ว อุ๊ย น่ากลัวจังอะ
เขาว่ากันว่า
หลอนจัด
เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นช่างทำตุ๊กตานะที่เก่งมากๆเลยแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็เริ่มสร้างตุ๊กตาหน้าหลอนๆแบบ
อุ้ย
นี่
นี้เนี่ยไม่รู้ว่าสร้างมาเพื่ออะไรแต่ฉันเห็นแล้วฉันโอ้ยฉันอยากจะ
แบบนี้หรือเปล่าแป้งแบบนี้หรือเปล่าตุ๊กตา
ร้องไห้
เฮ้ย ตุ๊กตาตัวนี้ดิ
โอ้ย นี่มัน ลุงเถิก
ลุงเถิก
ผมมีชื่อด้วยเหรอตุ๊กตา
แล้วดูผมของเขายังไม่ได้ใส่วิกเลยนะยังมีเส้นเอ็นไหลออกมาอยู่เลยอะตรงนี้มี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ในมือเขามีกุญแจ
ฉันว่ากุญแจนี้จะเอาไปเปิดประตูอะไรได้บ้างอะ
เก็บยังเก็บยัง นี่ปะโอ้ย
ปึ๊บ
น่ารัก
ประตูทางออกเปิดไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ
เฮ้ยฝั่งนี้มีทางใต้ดิน
นี่อะไรอะ ประตูแมวเหรอ?
ไม่รู้แฮะน่าจะเป็นประตูในเอ่อห้องใต้ฝาบ้านอะ
อุ๊ย อ้าว นายโยนทำไม?
อ้าว ฉันจะลองเปิดดูนะ
โอ๊ย ใคร ต
โอเค
โอเค
เอาไปไปนะไปก่อนเลย
เราต้องคานไปเอาเหรอเพื่อน ฉันฉันนำก็ได้อะ
หน้าที่ของพวกเราคือหาตุ๊กตาต้องสาบและเอามาไว้ในห้องนี้โอ้โหแล้วตุ๊กตาต้องสาบฉันมีตัวอย่างให้พวกนายดูด้วยนะมาดูไหม
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ?
นี่ไงอยู่ในตะกร้านี่ไงโอ้โหมีเป็นล้านๆชิ้น
โอ้
โอ
เลย
้
โอ
เราต้องเอาทั้งหมด้นี้ไปเผานะไป
โอเคเพื่อน
เราจะแยกย้ายกันออกไปเอา ซึ่ง
อ๋อ
ตุ๊กตา
เราจะแยกย้ายไปจริงๆเหรอ
ตุ๊กตาทั้งหมดนั้น มันถูกกระจายออกไปตามที่ต่างๆนะเพื่อน
งั้นเรา แยกนะ
เออพวกนายเออเอามือถือกันมาไหมฉันส่งแผนที่ไปอะไร
เฮ้ย พี่ เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนอะไรคลานไปฝั่งนู้นน่ะ
หืมมีด้วยเหรอ
ว้าไม่มี
อ๋อ ต้อง
เออ
ตาตาหลอนตาหลอน
ไปฝั่งนู้นเหรอ โอเคงั้นเราไปฝั่งนี้ดีกว่า
เออไป
แต่ถ้าไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นที่จุ๊บแจงบอก
ไปด้วย
ไปฝั่งนี้ดีกว่า
เอาไปเลยไปเลย
ฉัน
เฮ้ย
ฮัลโหล
เอาโทรศัพท์มือถือ
เรามีแผนที่ด้วย
โอ๊ยใครตีตูดฉันอะ
ฮัลโหล
<chuckles> ฉันเห็นตูดนายมันน่าตีอ่ะ
ฉันส่งแผนที่ไปให้พวกนายทางไลน์แล้วนะ
อ๋อ
โอเคฉันดูก่อนโอเค
โอเคเปิดแท็บเล็ตดูแป๊บ อ๋อ ทางนี้นี่เอง
ซ้ายมือซ้ายมือไปพี่กิตไป
แต่ฉันไม่ได้โกหกนะเมื่อกี้ฉันเห็นจริงๆอ่ะ
เนี่ยฉันคานมาฝั่งที่จุ๊บแจงบอกไม่เห็นเจอเลยอยู่มั่ว
เธอน่ะหลอน เฮ้ย Skibidi ตรงนี้มี Skibidi ด้วย
โอ้
ข้างใต้นี้มีชักโครก
เฮ้ย
ครกที่ไม่ใช้แล้ว
เฮ้ย โอ้ Skibidi
เล ย
เฮ้ยผมเจอคัตเอาต์อะไรสักอย่างแต่มันเป็นสีเขียวอยู่
มันบอกว่าสวิตช์
หรอฉันไม่เจออะไรเลยอ่ะฉันเจอแต่ขยะใต้ล่างบ้านเนี้ยไม่มีอะไรเลยเนาะจุ๊บแจง
ฉันเจอคัทเอาท์เหมือนกัน
โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยผมเจอตัวหนึ่ง
โอ้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค ฉันได้มาแล้วเอ้ยพวกเราเจอคัทเอาท์มา
สิงโต ใช่
เฮ้ยมีคนเป็นไรอ่ะ
เออผมโดน
ไหม
ตุ๊กตาหลอกตายแล้ว
เชื่อหรือยังเชื่อหรือยัง
เฮ้ย มันมีจริงๆเหรอเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอะผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือน
มี
มันเป็น
เหมือนตัวในห้องนั้นหรือเปล่า
ตา
ไม่ใช่มันเป็นผู้หญิงปากแดงๆไม่รู้ไม่รู้
ผู้ชายชุดสีดำใช่ไหม ฮะแอนนาเบลเหรอ
ฉันว่า
ผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะว่า
แอนนาเบลชัวร์
ผมโดนตามหลังมาผมไม่รู้
คือพอดีเพื่อน
พี่กินโอ้โห เราลองเอาตุ๊กตาไป
ฉันว่านะพวกนาย
อ่า
วางก่อนไหมอะอย่างน้อยเราก็สามารถแบบว่าเอา
เออเอาไปวางก่อนดีกว่า
กุญแจมีตุ๊กตาเปล่า
ของต้องสาปไปวางได้
ไม่มี
ตามพี่มาไหม
โอเคโอเค
ไม่มีไปเลยฉันขออยู่ตรงกลางเลยเนี่ย จุ๊บเจ๊งเอ๊ะ
โอ๊ยอย่าตีผมสิผมผมจำทางไม่ได้
เฮ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาหล่นมือ เฮ้ยพวกนายเมื่อกี้ตุ๊กตาหลุดมืออะฉันคลาดสายตาฉันคลาดสายตาไปเร็ว
ผมมี อ๋อ โอเคมา
ตาม
เร็ว
มามามา
ไปเก็บมามา
อ่าตรงนี้ฮะ
เฮ้ยหยุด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 
โอ้ย
หยุดแล้วนะ
โดนกันหมดเลย
โดนหมดเลย โดนกันทุกคน
เป็นไงบ้างเพื่อน
เพื่อนฉันเอาตุ๊กตาต้องสาปออกมาจากแมปด้วย
เอาหายไปไหนไม่รู้
ตบเลยฉันตบ
อย่าเอามันกลับไป
นี่ ไม่ได้เห็นไหมมีตุ๊กตาต้องสาปออกมาจากแมป
เอามันกลับไป
อะไรกันเนี่ยเรายังไม่ทันได้หาเลยอุ้ยแล้วตุ๊กตามันไม่ใช่ตัวเดียวกับที่พี่ไม้เจออะ
ใช่
เออมัน
อันนี้มันเป็นตัว
ปากมันแดงไหม
นี่ของฉันมันเป็นตุ๊กตาเหมือนแบบ
ผู้ชายอ่ะ
เหมือนตุ๊กตาแบบผู้ดีอะของพี่ไม้เจอผู้ชายปากแดงเหรอ
เออมันปากมันแดงๆอ่ะฉันรู้แค่เนี้ย
อ่า
โอ้โห รอบนี้กลับมาเขากินน้ำชารอเราเนี่ยนะ
โอ้โห
สนใจมากินกับเราไหม
แล้วนายดูหน้านั้นเขาดิ
ไม่เอา โอเคทุกคนไปเตรียมหาตุ๊กตาห้าตัวปฏิบัติ
ได้เลย
กุญแจกุญแจหากุญแจก่อน
อยู่ที่ฉันอยู่ที่ฉันอ่ะ ไปเลย
อุ๊ย
รอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์แล้วในการที่จะไป
อ้าว
สู้สู้รบตบมือกับตุ๊กตา ฉันคิดว่านะตุ๊กตาตัวผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ เราเนี่ยถอยหลังแล้วมองหน้ามันมันอาจจะไม่ทำอะไรเราแต่ตุ๊กตาตัวที่เป็นผมทองเนี่ยมันจะชอบพุ่งใส่เราแล้วก็วิ่งตามตัวเราได้อย่างง่ายดายเราต้องห้ามหยุด
เฮ้ย โอ๊ย
เฮ้ยพี่ไม้โดนแล้วเหรอ
มีคนโดนแล้วหนึ่ง
มันอยู่ตรงประตูทางเข้าเลยเข้ามาก็เดินเจอเลย
เอ้า
โอเคฉันเห็นแล้วไอ้ตัวเสื้อลายใช่ไหม
เสื้อลายเสื้อลาย
โอเคฉันเห็นแล้ว เมื่อกี้มันเดินไปทางประตูทางเข้าด้วยอะ
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนฉันกำลังคิดว่าถ้าหัวทองเราหยุดนิ่งใช่ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะถ้าเราดับไฟมันอาจจะไม่ทำอะไรเรานะคิดแค่คิด ลองลองไหมสมมติสมมติสมมติว่าเจอแล้วดับไฟอ่ะ
โอเคฉันจะลองดูนะ
ต้องลองนะ
แต่ตอนนี้ฉันได้แล้วตุ๊กตาหนึ่งตัว เอ้ยนี่ไอหัวแหลมนี่ตุ๊กตาต้องสาบหนึ่งตัว
เฮ้ยมันเป็นคนอุ้ยฉันเจออีกตัวนึง
มาเลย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 
ใครเปิดเพลงอ่ะ
ฉันเปล่านะ
อ้าวตายครับโอ้โฮ
โอ้โห
เจอที่มุมเลย
เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดของใครบางคน
ผมเจอตุ๊กตาใส่ชุดนอนน่ะ ลาย ๆ
ฮะ ชุดนอนลายน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่ฉันเจอเอ้ยฉันเจอตุ๊กตาโอ้โห ตุ๊กตาตัวนี้กำลังเหมือนยืนฉี่ไงไม่รู้ จุ๊บแจงได้ได้มาย่างตัวหนึ่ง
ฉันได้แล้วถืออยู่
ยังได้อยู่ กำลังหาทาง ข กลับอยู่
โอเคฉันก็กำลังหาทางกลับเหมือนกัน
เจอทางกลับแล้ว
อ้อ ตัวที่สอง ฮะ
อ้าว
เฮ้ยตรงนี้มีตุ๊กตาตกลงมา ต่อหน้าต่อตา
เป็นตัวที่ผมถืออยู่แน่เลยอะ
ไม่รู้สิ จุ๊บแจง
อุ๊ย
โอ๊ยตกโอ้
ไหนอะ
ตกใจตกใจ
ฉันเองฉัน
ตกใจ
ตกใจ
เอง
อะ
ตกใจ
จอสั่นเลย มาทางนี้
ตกใจด้วย
โอเคโอเค ก็น่าตกใจอยู่นะ
โถ่เอ๊ย
เมื่อกี้ฉันเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งหล่นลงมาในห้องก่อนหน้านั้นที่ฉันอยู่เมื่อกี้เราต้องกลับไป
ใจไม่เห็นตัวเอง โอเค ไป
สองตัว
ตามเสียงเพลงไปตามเสียงเพลงไป เฮ้ย
นี่เสียงเพลงฉัน
ถ้ามานี่เราโดน jump scare คู่เลยนะ
ฉันเป็นคน เปิดเองอันเนี้ย ฉันเป็นคนเปิดเอง งั้นเราแยกดีกว่า
เออ
อ๋อ
สล็อต
มันซะเดี๋ยวมันก็เรียกตุ๊กตาหรอก
ถ้าเราเปิดเพลงมันล่อตุ๊กตาหรือเปล่ามันล่อตัวของผมทอง
ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ ฉันแอนจุ๊บแจงพวกเรากำลังหลงทาง
ใช่
จุ๊บแจงเราเดินไปไกลแล้วนะตุ๊กตาที่ฉันเจอมันไม่ได้อยู่แถวนี้
มันน่าจะหายไปแล้วหรือเปล่า ฉันก็ไม่เจอเหมือนกัน ตอนนี้มีกล่องอะ
รู้สึกรู้สึกช็อตก่อนหน้าที่ฉันโดนอ่ะฉันคลานมาหาจุ๊บแจงใช่ไหมแล้วตุ๊กตามันอยู่ข้างหลังจุ๊บแจงมันรอแต่ตะปบจุ๊บแจงแต่มันมาล่อฉันก่อน
ยังไง ใช่ มันรอหันหลังมา
เฮ้ย จุ๊บ
อุ้ย
จุ๊บแจงโดนเลย
แป้งวิ่ง ปิดไฟแป้งแป้งปิดไฟปิดไฟปิดไฟไหม
ฉันวิ่ง
โอ๊ยฉันนอนไม่ได้ต้องวิ่ง
โอ้โหมืดตึ๊บเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไม่หยุดฉันจะไม่หยุดยั้ง
โอ้น่ากลัว
ไม่หยุดยั้งฉันจะเดินไปเรื่อยๆช่วยบอกทางฉันทีว่าจะต้องไปที่ไหน
มันเปิด map ดูให้ไม่ได้
อย่าตามฉันนะ ถ้าข้างหน้ามีไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นก็คือลาก่อนเลยเพื่อนมันตามฉันมาอยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้ยินแล้วนะ นอกจากนายนายเดินไปหามัน
จะลอง จะลองหันหลังไปดู เฮ้ย
ไม่มี
มันหายไปแล้ว
ไม่มีแล้ว <sighs>
เอ๊ะเหลือตุ๊กตาอีกกี่ตัว
สอง
สอง
สองตัวเองเพื่อน
สองตัวท้วนโอ้โห
นายไหวแหละ คนเดียวก็ไหว
เออตอนนี้เหลือเหลืออีกคน
เชื่อมั่น
ธรรมดาธรรมดา
อ๋อเหลือคนเดียว
ฉันจะแบกรับหน้าที่นี้เอง
<laughs>
หน้าที่การหาตุ๊กตุย ตุ๊กตุยตุ๊กตา
ตุ๊กตุ่น
ไม่แน่นะว่าการที่เราปิดไฟเมื่อกี้อาจจะทำให้ฉันเอ้ย
หนึ่งตัว
เอาไปใส่เร็ว ไปใส่เร็ว
จะรู้ได้ยังไงว่าทางกลับบ้านไปทางไหนอะ
กดแท็บดิ
ดูแผนที่ดิ
รู้แล้ว
อ้าวโยนทิ้งทำไมอะ
อ้าวแล้ว ปา ปาตุ๊กตาทิ้งไหม
ฉันกดแท็บตอนแรกฉันคิดว่ามันนำทางด้วยระบบ
คิดอยู่อะ
จี พี เอส ได้ โอเคเราต้องไปทางนี้เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ปึ๊บเลี้ยวขวาแล้วถ้ามันดักฉันอะ
ก็ตายไง
เลี้ยวขวาอีกทีนึง แล้วเอ๋ แล้วจากนั้นตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวขวา
มันทางตันเพื่อน
เลี้ยวขวามาทำไมเนี่ย เลี้ยวออกเลี้ยวออก
มันเหมือนในตรงบ้านอะมันจะบอกทิศเฉย
เราต้องหาทางไปบ้านหาทางไปบ้านทางนี้โอเคเพื่อนฉันแบกรับหน้าที่นี้เอง
นายสุดยอด
เฮ้ยนี่คือส้วมเฮ้ยตรงส้วมมีตรงส้วมมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ อันนั้นจำไว้นายจำไว้
ๆแล้วใครหยิบได้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทางส้วมเดี๋ยว
เฮ้ย อย่า
อ่า
ได้ยินเสียงเลยอะ ได้ยินเสียงจุ๊บแจ๊บ
ตุย
อุ้ยฟ้าแดงอะ
โอ้โฮ
เฮ้ยข้างข้างนอกนั่นมันคนหรืออะไรอะ
เออมันมี
มัน
ฉันจะ
ตัวอะไร
เหมือน
บอกว่าเหมือนเรายิ่งตายยิ่งยิ่งมีเหตุการณ์ประหลาดอะ
เออนั่นน่ะดิมันเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอกอะเมื่อกี้ฉันเห็นอะ
ตัวอะไรยืนอยู่
เฮ้ย ออกไปได้ไหม ออกไม่ได้อะ
เฮ้ย
เออจริงด้วยอะ
ไงดีเพื่อน เราต้องรีบปลดปล่อยคำสาปให้เสร็จแล้วก็ห้ามตีตูดเพื่อนด้วย
<laughs> โอ้ย
ใช่ไม่งั้นฉันว่าเราต้องตายแน่เลยถ้าเราทำไม่ได้อะ
นั่นน่ะดิมาอีกสักรอบหนึ่ง
อา
ทุกคนทุกคนฉันมีข้อมูลใหม่ในการ
ครับผม เป็นอย่างไรบ้าง
ว่า
กำจัดเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นแต่ละตัวเนี่ยที่พวกเราเจอนะจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันในแมปนี้นะคะผมจะมีตัวเหมือนแอนนาเบลที่เป็นตัวผู้หญิงเขาบอกว่าตัวแอนนาเบลเนี่ยเราสามารถตีมันได้ถ้าเกิดว่า
อืม
โอ้
มันเข้ามาใกล้เนี่ยเราก็ตีหน้ามันเลยแล้วมันจะหนีไปส่วนมันจะ
เราตบมันเลยเหรอ
อ๋อ
มีตัวผู้ชายหัวทองตัวนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่าโอเว่นโอเว่นเนี่ยเกลียดการมองหน้าที่สุดถ้าเจอผู้ชายหัวทองที่เป็นตุ๊กตาให้หันหน้าหนีแล้วก็ไม่ต้องมองหน้ามันเลยแม้แต่นิดเดียวมันจะหาย
อืม
โอเค
ไปเอง
อืม
อืม
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ส่วนตุ๊กตาตัวที่เป็นผมดำนี่เลยฉันบอกเลยว่าตัวนี้นี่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 ใส่สูทสีดำนี้อ่า
อ๋อ
ตัวนี้ชื่อว่าจิมมี่สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะวิ่งไล่ล่าเราแต่พวกเราวิ่งเร็วกว่าอยู่แล้วให้เราวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหนีเขาพ้น
โอ้โฮ ตอนคลานนี่มันแบบก้มพื้นน่ะ มองไม่เห็นเลยนะ
เออดิ
ก็นั่นน่ะดิพวกนายต้องระวังนะ
จะพยายามนะเพราะเอาตรงๆนะฉันก็ไม่มีสมาธิมากพอเวลาเจอตัวอะไรแล้วฉันจะต้องมานั่งจำว่าต้องทำอะไร
ใช่
อ่าอย่าโลกอย่าโลกไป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 
เวลาจ้าเอ๋ก็วิ่งอย่างเดียวอ่ะเพื่อนคาน
เรามีวิธีการกำจัดเขาแล้วหัวทองห้าม
คานต่ำ
อาถ้าเกิดเขา
มองหน้า
แต่มาข้างหลังนี่สิ
อืมมาข้างหลังก็ลาก่อนหัวทองห้ามมองหน้า
เออฉันโดนเข้าข้างหลังสองรอบอะนะ
อ่า เฮ้ยทางนี้ห้องนี้มียัง
ตรงไปดีกว่าตรงไปดีกว่า
ห้องนี้เก้าอี้มีแล้ว ไปแล้ว ๆ ๆ ไปนู้น ไปนู้น
อุ้ยอุ้ย
ตรงไปนะอะไรอะไรตัวไหนตัวไหน
อะไร
ก้มฉันก้มอยู่แล้วฉันรอด
ไอ้จุ๊บแจงข้างหลังข้างหลังอย่ามองหน้าอย่ามองหน้ามันอย่าหันไปมองเด็ดขาดนะมีตัวข้างหลังตามเธออยู่สีเหลืองหัวเหลือง
ไม่มอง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 
เฮ้ย อะไรอะ
เอ้ย
เอ้ยโอ้โห
Red switch
ไม่
Restart required.
ให้ตายเถอะมีสวิตช์อะ
อ้าว เราไม่ปิดสวิตช์
เราต้องไปปรับ
เฮ้ย
ด้วย
สวิตช์ก่อนอ้าย
ฉันตาย
เมื่อกี้จุ๊บแจงฉันจะบอกว่าในระหว่างที่เธอกำลังคลานอยู่นั้นฉันเห็นมีจิมมี่มาด้วย
ฉันไม่ได้เจอโดนจิมมี่ฉันโดนไอ้ผมเปียแต่เป็นผมเปียสีดำแล้วฉันตบมันไม่ได้งง
ฮะ มีผมเปียสีดำเดี๋ยวฉันฉันดึงคันเอาเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งอันอะ
ใช่
ทำไมมันแดงขนาดนี้
ใครเจอคันเอาอีกไหม
เหลืออีก สอง
เร็วเพื่อนหาหาหา
จะพยายามหาอยู่
เฮ้ย เหลืออีก สอง เรา เราต้องอยู่ประจำเครื่องอะ ไม่งั้นมันไอ้นี่ มันดีดลง
โอ้โหแล้วจุ๊บแจงไม่อยู่ทำไงอะ
ตุ๊กตาต
พี่ไม้อยู่ไง
ุ๊กตามัน มันตามมามันตามมา ฉันไม่กล้าหันหลังฉันไม่กล้าหันหลัง ใครดูจอฉันอยู่
พี่ไม้สู้ๆนายทำได้
นี่ไงอุ้ย
นะเพื่อน
อ้าว
ตอนนี้ ตอนนี้ฉันเดินมาห้องส้วมแล้ว พวกเราเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจเลยฉันคิดว่านะ เราจะต้องกลับไปบ้านให้จงได้เลย บ้านอยู่ไหนฉันคิดถึงบ้าน เย้ฉันมาถึงบ้านแล้ว
อ้าว
โอ้
เฮ้ยเอา
อ้าว
โอ้
ตุ๊กตาหลอนตัวที่สามเพื่อนเป็นไงบ้าง
ตายเบิดแล้วค่ะ
มีคนตาย
ฮะ เหลือ
เบิดแล้วค่ะ
เหลือนาย
เหลือฉันคนเดียวเหรอ
ใช่แล้ว
เหลือตุ๊กตาเบิดแล้วค่ะ
เอเลย ใครมาฉันบอกเลย
เมื่อกี้ตอนที่ฉันเจอผู้หญิงผมสีดำผมเปียฉันก็ลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะนี่มันตัวอะไรกันนะ
ฉันตบหมด
มันเปลี่ยนสีผม
อ้าว
ไอ้ไอ้โอเว่นอย่านะ โอเว่น
ไอ้เตาอบ
โอเว่นมันตามฉันมาอยู่นะ ฉันรู้มันตามฉันมาอยู่ แต่ฉันจะไอ้เอา
โอ้
วิ่ง
มันไปแล้ว
มันโอ้มัน
โอ้วิ่งแซง
มันไปแล้ว
วิ่งแซง <chuckles>
มันวิ่งแซงเลยมันช้าเกินไงฮะนาย
ว้าว ไอ้โอเว่น
<laughs>
ฉันเห็นปลายหัวมันอยู่เนี่ย
โอ้โฮ ดูดิๆ ๆ ๆ เขา มันแบบ <tsk> ดมหัวอยู่เลย <chuckles> มันดม มันดม
ตามฉันมาฉันจะไปทางนั้นได้ไง
เขา เขาพยายามแบบว่าให้เราเห็นตัวเขาอะ
ใช่ฉันไม่มองแกหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนี้
เห็นไม่ได้ดิ โอเคโอเคฉันพยายามหาอยู่อุ้ยเกรงนะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้โอเว่นมันมาอีกแล้ว
โอ้ยมันเป็น The Flash เหรอ
โอ๊ย มันอยากให้เราเห็นไง
ไปไหนแล้ว
มันอยากให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอ๋อมันนำทางฉันมานี่หรือเปล่ามาเอาตุ๊กตา
ใช่เหรอ
ไม่รู้ฉันคิดในแง่ดีก่อน
อืม
ไม่เห็นไม่เห็น ฉันไม่เห็นแกหรอกนะโอเว่น โอ้ยแล้วแล้วตอนนี้คือไม่กล้าหันเลยอ่ะมันตามฉันมาอยู่นะเนี่ยฉันรู้
ใช่แต่
เฮ้ยตอนนี้ก็มีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง
หยิบไปเลยเพื่อน
โอ้
ไม่ได้หยิบอยู่
ฉันหยิบยังไงล่ะฉันมีในตัวแล้วหนึ่งอ่ะ
เอาเหรอ
จ๊ะเอ๋
แต่เราคิดดิว่าชีวิตจริงเราคลานอย่างเงี้ยโอ้โหปวดหลังตาย
นี่ก่อนนะ
เข่าถลอกนะ
ไม่ใช่ปวดหลังธรรมดานะฉันบอกเลยข้อเข่าเสื่อม
ไม่รอดนะบอกไว้ก่อน
บ้านน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ
อา อา ตรงไป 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 เออ นั่นแหละ ทางนี้แหละ ซ้าย เออ ขวา
ฮ่า ฮ่า
อ๋อ
ฮ่าฮ่าโอเว่น ตุ๊กตาตัวที่สี่
โอเค
โอ้โฮอีก สองตัว
สองตัวกับหนึ่งคน
ห้าและหก
นายจะแบกได้ไหม
ไงดีอะ
<sighs>
แต่เอ๋ เมื่อกี้ฉันเห็นตัวหนึ่งอยู่ทางฝั่งซ้าย
ความหวังเดียวเพื่อน นายคือตัวแบกของทีม
โอเคฉันจะพยายาม
มีแต่โอเว่นอะที่ห้ามมอง จิมมี่วิ่งหนี
เอ้าแล้วฉันกลับมาทางเดิมอ่ะ ใช่ไหมที่ทางเดิมปะ
โอ้ไม่นะ ผมเปิดแผนที่ดู ช่วยไม่ได้ อันนี้ไปห้องไอ้นี่ ประตู ใช่เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ปึ๊บ
เออ ไปทางนี้ ทางนี้แหละ
มาละ แต่คิดว่านะน่าจะเป็นฝั่งนี้อะเดินออกไปอีกฝั่งนึง
เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไร
ใช่ไหมนะ พี่กีดอย่าทำให้หนูรู้สึกแย่
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
สวัสดี
เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังตึก
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่มองฉันไม่มอง
เห็นไหมบอกแล้วดังตึก
เออ
บอกแล้วว่าดังตึก
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
เฮ้ย หรือว่านายเจอแค่โอ มัน โอ๊ย
โอ้
โอ้โฮนายไปมอง
เรียบร้อย
ฉันเหลือไปมองมันนะโหก็มันมีทางเดียวที่ไปได้อะ
ชายเสื้อมันน่ะ อุ๊ย
อุ๊ยฉันเจอตัวใหม่ชื่อว่าแอบบี้
ผมเจอแอป เออ แอบบี้
ฮะ
เขาบอกว่าห้ามขยับ
ตัวมันเป็นยังไงหรอ
ผมเปีย
เออ เดี๋ยวฉันส่งไปให้ดู
อ๋อผมเปลี่ยนสีดำห้ามขยับ
คือตอนแรกอะมันมาแล้วมันแบบว่าตัวหันข้างมาหาฉันเลย แล้วฉันไม่รู้ว่าคือตัวอะไร ฉันก็หันไปมองมัน แล้วมันก็ฆ่าฉัน
นี่คลิกรัวๆนะฮะ ผมนี่คลิกรัวๆเลย มาดิ
รัวๆเหมือนกัน
มาดิ
จริงก็รัวก็คือตุ๊กตาโยนตุ๊กตารัวๆเลย
มาดิ
ใช่คลิกรัวๆไม่เท่าไหร่นะตีเพื่อนด้วย
ตีเพื่อนหัวส่ายหมด เอ้ย มา
เอาจริงเหรอ
มา มา อย่า อย่า โมโหนะโมโหนะ
เป็นไงพี่กิต
ตบตบ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ตี ตีหัวส่ายไปนะเมื่อกี้
โอเคโอเค
อย่ามาเกรียนนะ
เฮ้ย
ตบตบตบมันเกือบไปแล้ว
ตบ ตบมัน ตบมัน มา มา มา
เขาตบรุนแหลกเลยว่ะยัง
หัวหัวส่ายหมดอะ
เอออยากตบว่าอยากอยากมี moment การตบว่า
เฮ้ยออกมา
เฮ้ย เอาแก้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เมื่อกี้ผมผมกับจุ๊บแจงลุมตีตีอันนาเบล
ดูก่อนเฮ้ยพวกเขาอยู่แถวแถวเราพวกเขาอยู่แถวแถวเราไปดูไปดูการตบ
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มา มา
ไปลุมตบลุมตบลุมตบ
เดี๋ยวพี่ไม้เจอเจอตุ๊กตาเจอตุ๊กตา
มา
พี่แป้ง
เฮ้ย
ให้เก็บฉันเก็บเอง
ขอโทษเถอะนะ แป้งกับพี่กิตเนี่ยเจอแอนนาเบลเป็นยังไงรู้ปะเนี่ยได้ยินแต่เสียง แปะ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 
มา
ดีสวัสดีเพื่อน
ไม่รู้อันนาเบลหรือเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้ ตอนนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมา ตบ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 
ให้ดูเขาตบมันมากเลยพี่ไม้ เขามันมากเลยอะ
อยู่ไหน ผมอยากให้เห็นคุณเมย์
เราต้องหา
มา
เอ้ยเห็น
ตุ๊กตาเพิ่มในระหว่างที่พวกเขากำลังไล่ตบแอนนาเบลอยู่
อยากให้เห็นมุมผมเหลือเกิน
ไล่ตบมันตบมันเออ
เฮ้ยตบมัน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 
พี่ไม้รอรอช้าตบมัน
ตบมัน ตบมันตบมันตบมัน
ฉันไล่ตบมันไปหน้าบ้านแล้วฉันไล่ตบมัน
โยโยนะ
เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีกพี่เดี๋ยวมันมาอีก
ไปหน้าบ้าน
เอ้ย
พี่ไม้ระวังพี่ไม้ระวังเต็มตัวเต็มตัว
ตบมันตบมัน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังจะได้นี่ตบอยู่
ตบมัน ตบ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 
มามามา
แล้วพี่ตบแกทำไม
เมื่อกี้ตบใครก็ไม่รู้
มันเนี่ยเมื่อกี้จะตบมันอยู่ ระวังนะมันมาหลายมุมหลายทิศทางมากเลยอะ
เอาพี่แป้งเอาไปใส่ก่อนพี่แป้งเอาไปใส่
เออเฮ้ยมามาข้างหลังแป้งข้างหลังแป้งข้างหลังแป้งตบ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 เพียบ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 
ตบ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 
ตบมันนี่ตบตบตบ
เพียบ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  ไม่กลัวผีแล้ว
ว่าคุณใจร้ายกับผีมาก
ตายเถอะนะตายไปกี่รอบแล้ว
ไปไปไป
พี่กินข้างหลังด้วย
เอาตันตัน
อืมเออถอยหลังถอยหลังอยู่ถอยหลังอยู่ มาโดนตบนะ
ระวังระวังระวังฉันเตรียมฉันเตรียมมืออยู่ฉันเตรียมมืออยู่ตบตบ
มาโดนตบนะ
พร้อมพร้อมตบพร้อมตบพร้อมสับเพื่อนไม่น่าใช่ทางนั้นนะทางนั้นเราเพิ่งมา
อ้าว
โอ๊ยแล้วตบฉันทำไมอะ
<laughs> โทษโทษจะดูแผนที่
ตบตบตบอืมอันนาเบล
หาอยู่
ต่อไม้เจอเหรอต่อไม้เจอเหรอ
พี่ไม้นายเจอแล้วเหรอ
มันมันคานหนีไปแล้ว
ไปพี่ไปเลยไป
ฉันคลิกรัวๆเลยตอนเนี้ย
นายนำหน้าฉันทีเพราะว่าถ้าฉันตบมันจะปากูตา
ฉันอยู่ห้องเอ่อห้องเครื่องเครื่องบินนะตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
พวกนายมาฉันกำลังรอตบแอนนาเบลอยู่
มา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 
ห้องเครื่องเครื่องบินมามา
เมื่อกี้ตบดังเพี้ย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 
ไปทางนั้นแหละต่อไม้ทางทางทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยฉันดูทางให้
ทางไหนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอากลับมาเอ่อกดแผนที่ดูกดแผนที่ดูเออมามามา
เฮ้ยเอ้ยเจอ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 
เจออะไร
เจอเหรอ
ไม่ได้เจอแอนนาเบลนะเจอตุ๊กตา
ตบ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 
<chuckles> มาเร็วมาเร็วมาตามมาตามมาทางทางนี้ข้างหลังจุ๊บแจง
พี่ไม้ตามมาแจมแจงมา
ตอนนี้ฉันอยู่ฉันอยู่
ไหน
alone
ฉันหลงไปหมดแล้ว
กดแท็บดูไปไปไป
ไปพี่กิตไป
ฉันด้วยฉันด้วย
ไปแล้ว
คิวรัวคิวรัวเข้าไปเลยเข้าเข้าประตูไป
พยายามหาพยายามหาทางไป
มามามาใช่ไหม
ผมดัก
ต่ออยู่นะ
ผมดักตบจุ๊บจุ๊บแอนนาเบลอยู่
ใส่ใส่ใส่
ฉันฉันอยู่ห้องไหอ่ะทุกคนฉันอยู่
สี่ตัว
อันเดียวพี่แป้งอันเดียว
ห้องไห
ห้องไหนมีมีตุ๊กตาไหม
อีกตัวเดียวเพื่อน
มีตุ๊กตาอยู่ของฉันเองเนี่ยแหละ ฉันกำลังรอดู
เอ่อ
ฉันดูแผนที่แป๊บเฮ้ยพวกนายอยู่ตรงนั้นนะฉันจะไปหาที่ห้องไห ฉันเริ่มจากห้องไหนิดเดียว ดึงดึงดึง
เรดเบลเบลเบล
มาดิเข้ามา
เข้าไปเข้าไปลุมตบจะได้เบล
เพีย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  เพีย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 
เพื่อนอยู่ไหนกันอะ
อยู่หน้าประตูทางออกเลย
อ่ะเดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวผมไปตาม มานี่มานี่แป้งมานี่มานี่
ตอนนี้ ไหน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 
อยู่ห้องห้องส้วม
แจงลุมเลยนะ
เอ
เออ
โยกหัวโยก
อแป๊บนึงนะ ฉันพยายามหาทางไปต่ออยู่
ตะกี้ไปรับตะกี้ไปรับเลย
เอ่อแป้งแป้ง แป้งถอยหลังกลับมาถอยหลังกลับมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงฉันคิดว่าท่านทางนี้ปะ
ข้างหลัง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 มานี่ come on come on
โอเคโอเคโอเคพี่พี่กิตป้องกันหนูด้วย
มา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 
มันมามันมามันมา
คิดรัวอยู่คิดรัวอยู่
อืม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 
ตบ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 
ตบเมื่อกี้อืมสี่ห้าฉาด
อ่ะ ฝั่งนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค อุ้ยครั้งนี้พวกเราดีนะเนี่ยเจอแอนนาเบลตัวเดียวตัวอื่นไม่รู้หายไปไหนหมด
มันมันพักผ่อนหรือเปล่า
มันน่าจะกลัวแต่ว่าน่าจะกลัวเราตบอ่ะ
เออมัน
<laughs>
อันนี้นี่นี่นี่
ใช่ไหมใช่ไหม
แน่แน่จริงไหมถือว่า
อันนี้นี่นี่
ฝั่งนี้เหรอเออเออเออนี่แหละนี่แหละแล้วก็ขวามือขวามือ
เฮ้ยนี่เขาลุมลุมตบลุมตบอยู่ลุมตบอยู่ ใช่ไปไปเร็ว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 
ปกป้องปกป้องด้วยปกป้องด้วย
ไปพี่ไปใส่
รอตบอยู่รอตบอยู่
เออ
ดักตบดักตบ
มาแล้ว เอ้
เย้วู้
ยห้าตัววู
เออ
แล้ว
วู้
ว้า
ไปแล้วนะไอ้ผีไอ้ผีเดี๋ยวโดนตบอีกตัว
นี่
ไอ้เจ้าที่
เดี๋ยว
แล้วแล้วพวกเราก็สามารถออกไป
เว้ย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าว นี่ไง
เออ
ผ่านแล้ว ดูที่ ส
เย
เย้
ดู ดู ทีวีดิ
้เราสามารถกำจัดตุ๊กตาไปได้ทั้งหมดห้าตัวแล้วนะทุกคนและดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่แบบว่ารอพวกเราอยู่ตุ๊กตาทั้งหมดนะคะยังคงอยู่ใต้บ้านแล้วก็ยังรอการเผาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของผีในตุ๊กตาด้วยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด
ใช่ เออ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  เออเออ เออเออ เออเออ
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายโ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 ย
โอ้โหเอาตรงๆมันมันโหดมากเลยนะมันโหดเกินอะ
อารมณ์ครึ่งแรกนี่แบบว่าน่ากลัวมากเลยนะ
เออมันโหดจัดเลย